ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออ
เดือนนี้ค่าไฟหมู่บ้านเราหลายหลาย
เออ ก็ฮู้อยู่เดะล่ะ แต่บ่ฮู้สิแก้จั่งใดดอก
เนาะ
ยากคือกัน
เฮ็ดหยังอยู่
อ้าวผู้ใหญ่ดีครับสวัสดีครับนี่ทำอะไรกันอยู่ครับผู้ใหญ่
สวัสดีโจ้ เว้าเรื่องค่าไฟแพงแรงอยู่บ้านเรา
ค่าไฟ
เรื่องค่าไฟ
แม่นแม่น
ผมมีที่นะผู้ใหญ่ที่โรงเรียนผมตอนเนี้ยมีการรณรงค์ปิดปลดปลูก เนี่ยเขาแจกโปสเตอร์ให้ผมผู้ใหญ่ดูสิ
อืม
น่าสนใจไหมผู้ใหญ่
ได้ได้ เออน่าสนใจ
เรื่องน่าสนใจในการรณรงค์นะผู้ใหญ่
อืม
เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะผู้ใหญ่นี่ผมเก็บให้ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ดีครับดีครับ
ครับเจอกันโจ้
ลองเฮ็ดดู
เออคือคือคือมันอยู่เด้
อืม ลองเนาะ
ปิด เป็นการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ ปลด คือปลดปลั๊กออกตอนเลิกดูทีวีและใช้พัดลมเสร็จ ปลูก
ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยผู้ใหญ่
คือปลูกต้นไม้รอบบ้านให้ร่มเย็นเพื่อลดอากาศในบ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เอาว่าหยังแจม
หมู่บ้านเราอะค่าไฟลดแล้วเด้อ
ทีนี้บอก
อีหลี
เออเนาะ
เออ มันมาตามขาด
เออ
มีคุด
ต้อง
คุดคุด
ขอบใจซุมเจ้าหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้ค่าไฟเฮานี่หย่อนลง
ผมผม
จริงๆต้องขอบคุณชาวบ้านทุกคนครับผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าถ้าไม่มีชาวบ้านในวันนั้นก็จะไม่มีหมู่บ้านในวันนี้ครับผม
เออดีดีคือกันปะ
ผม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 
ครับ
บายบายช่วยกันช่วยกันมาสิได้
ครับผู้ใหญ่
สิได้เสร็จบ้างมา เออ ไอ้โจ
เสร็จแล้วอ้วน
เออมามา
ไม่ทำไม
มาอย่างจำ สุดยอดนะหัวหน้า